สวัสดีค่ะขอบข้าวยาก่อ์นะคะไปจําวันเรียนผกักตายฟังตะวันออกไปจําวันจันทร์ที่สามพฤศจิกาย,ยนสองพแปดค่ะวันนี้นะคะมาดูอาการบ้านเราค่ะจะมีอาการอย่างไรค่ะเริืมจากตัวการพิษผืนนะคะหลงมระซุ้มผัดพานผักกลางตอนล่างผักตะวันออกแหละผักตะวันออกเชียงเนื้อตอนล่างค่ะเข้าสูย่อมของกระดา,าตา่กำกําลังแรงมงเลนทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะผอบไทยดาวเทียมนะคะ มีเมฆเป็นสวนหมากบริเวณภาคใต้ทะเลอันดามาันและอ่าวไทยค่ะรัชชุมพรนะคะมีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณประเทศประเทศพม่าค่ะจังหวัดละนองพังงาชุมพรและสุราธานีมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางิงตะวันออกค่ะเดลากาหัดใหญ่นะคะมีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังสตูลและสงขลาค่ะ มีแนวโนม้มเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวนออกภูมิมสุงซุด,ดเ,ซเ,เมื่อวานนี้วัดได้3 4 4องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะอุณหภูมิมต่ำสุดวันนี้วัดได้22.4องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะรายงานปริมาณฝนสั้น2โมงนะคะภาคใต้ฝั่งตะนออกมีฝนเล็กหน่อยถึงปานกลางและมีฝนหนักบางแห่งค่ะ ปริมาณฝนมากสุดเมือ่อวานนี้วัด mm ได้ดสิบสองจุดแปดมิลิเมตรทีใรด้านสิงห์ข่าจังหวัดส่องคล้าค่ะพยากรณ์าอากาศภาคใต้ฝนออกเทศกาลถัว่วไปนะคะจะมีฝนฟ้า,ฟานคะน,นองหลายพื้นที่และมีฝนนักบางแหงค่ะอุณหุูมตามสุดอยู่ในช่วงยี่สิบสองยี่สิบห้าองศาเซลเซียสน้ำพุูมสูงสุดอยู่ในช่วงสามสิบถึงสามสิบองศาเซลเซียสค่ะขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฝ้าขน,น,น,นองและลมกระโชกแรงและฝนตกหนักค่ะ สวนคืนลมนะคะตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปค่ะจะเป็นลมแปลปวนความเร็ว15-30นิ้วต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงนึ่งถึง่องเมตรค่ะบริเวณธิพ้นฝาคันนองคลื่นสูงมากกว่าซ่องเมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะจะเป็นลมแปลปวนเหมือนกันค่ะความเร็ว15-30นิ้วต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณนึ่งเมตรค่ะเบริเวณธิ้นฝาคันนองคลื่นสูงมากกว่าซ่องเมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณจะมีฝนฝ่าขนองค่ะขาดไม้สว่างการจะเป็นครั้งหน้านะคะร้หววันที่3ถึง4กันยายนค่ะผคกตายฟ้งออกตอนบนนะคะจะมีฝนรุ่นฝ่าขนองลอยละหกสิบ้องพื้นที่ตลอดช่วงค่ะเลยเป็นฝนนักบางแห้งตลอดช่วงเหมือนกันค่ะส่วนตอนล่างนะคะจะมีฝนรุ่นฝ่าขนองลอยละสิบสิบ้องพมื้นที่ตลอดช่วงค่ะข้อจบขา่าววิทยกรการเพยงค่ิน,นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทุกวกเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ยุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน